โอเคสวัสดี <laughs> อะไรเนี่ยโอเกิดมาตายเลยหรือว่าอ๋อมันแฟบมากเกินไปดูนะครับมือยังค้างอยู่เลยอ่ะดูดิอันนี้ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับโอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Dinosis Survival นะครับ part ที่2กันแล้วจาก part ที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าทำไมผมไม่ใช้ปืนนะครับคือผมยังไม่รู้ไงครับผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดผมยิงเนี่ยมันจะได้ยินเสียงปืนหรือเปล่านะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้ปืนนะฮะ แต่ว่าก็จะค่อยลองเอาตอนที่มันมีอยู่แค่ตัวหรือว่า2ตัวนะครับแต่ว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะโดนเด็กจะตายอยู่แล้ว นะคือใช้ปืนแล้วมันยิ่งมาเยอะมันก็ซวยดีครับ แล้วก็จาก part ที่แล้วนะครับรู้สึกว่าเราจะเจอรอยเลือดนะครับนี่ครับรอยเลือดปริศนานะครับ ซึ่งมันก็ให้เราตามรอยเลือดไปครับนู่นนู่นมีตัวหนึ่ง โอเคเราจะใช้ปืนพกก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นเฮ้ยนี่ไงรอยเลือดยิ่งเด่นชัดขึ้น นะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นเลขเนี่ยนะครับมันคือจำนวนแม็กนะครับ โอเคอันนี้0แม็กเลยครับปืน AK เอาละมาอีตัวนี้ว่าแต่ทำไมเลือดเพิ่มมาเนี่ย เรา save ใช่ป่ะแต่ว่าทำไมเลือดมันเพิ่มเต็มเลยครับ เพราะจริงแล้วมันเพิ่มครึ่งหลอดเอ้ยนั่นไงเจ้าของรอยเลือด นอนแอ่งแมงอยู่ ใช่แล้วก็ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะเพราะว่าผมรู้แค่2ตัวเองครับผมนะครับก็คือตัวแรปเตอร์กับทีเล็กครับผมนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่เรียกว่าเป็นราชานะเป็นราชาของโจรสลัดนะครับทุยไม่ใช่เป็นราชาของไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็อีแรปเตอร์เนี่ยก็ดูเอาจากในหนังนะครับแล้วก็มีคนมาเม้นนะครับว่าไอตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมันชื่อคอมปี้นะครับ ก็ชื่อคอมปี้แน่นะนะครับผมก็จะได้เรียกถูกนะครับคอมปี้นะคอมปี้โอเค ไอตัวนี้ใช้ปืนพกก็พอครับ
Dead.
เอ้ย
Poor guy.
เอ้ย เอ้ย
Rat probably bit him.
แหลก แม่งเอ้ย
Why are you wearing a vest?
เอ้ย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  reload ก่อนเดี๋ยว ยายแล้วจะโดนแล้วเอ้ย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 ไม่ตายวะเฮ้ย ปืนกลอัดแม่งแล้วมีแหลกอุ้ย อันนี้ชื่อ ไม่ใช่ดิไอ้นี่มันตัวใหม่ครับมันไม่ใช่แรปเตอร์ โอ้ยโดนกัดไปหนึ่งดอกเอ๊ะเดี๋ยวพอ reload เดี๋ยวเฮ้ยผม reload ไปแล้ว แล้วเราทิ้งแม็กไปเลยอะครับ ชิบหายแล้วเมื่อกี้เผลอกด reload ครับคือมันติดเป็นนิสัย ดันกด reload ไปซะแล้วคือเราต้องยิงเอาให้มันหมดแม็กนะครับแล้วก็ค่อย reload ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรา reload เลยเนี่ยแล้วมันยังมีกระสุนอยู่ในแม็กนะมันก็จะทิ้งไปเลยครับผมนะเป็นการ reload ที่โคตรสมจริงไง โอ้ยอ่ะชอก <laughs> แลเนื้อครับ แลเนื้อหน้าโหด แล้วก็ไปผ่าตรงกลางหลังมาเนี่ยศพคนเจ้าของรอยเลือด โดนลากมาเด็กครับ รู้สึกเอ๊ะ ใส่ชุดเดี๋ยวชุดหน้ากากกันแก๊สนี่คีย์การ์ด
Nice.
nice นี่พูดเป็นแต่คำคำเดียวได้ไงเนี่ยตอนเจอคีย์การ์ดหน้ากากเอามาใส่ได้เปล่าใส่ไม่ได้ครับ มันใส่หน้ากากแล้วก็ใส่ชุดเหมือนกับ นักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะครับ ผมว่าเกาะนี้มันต้องเป็นการทดลองอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ทำให้เกิดไดโนเสาร์นะแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอาคีย์การ์ดกลับไปที่บ้านหลังนู้นก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าที่บ้านหลังนู้นเนี่ย มันจะมีให้เปิดใช้คีย์การ์ดด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หิวอาหารแล้วนี่ว่า แต่หิวไวมากเลยเนี่ย ก่อแคมป์ไฟกินเนื้อก่อนครับ รู้สึกว่าผมจะล่าเนื้อน้อยไปหน่อยแฮะ เอามาก่อเดี๋ยวไอ้เนื้อ เอามาตั้งถือไว้ทำไมครับแล้วก็กินเพิ่มน้อยมากอ่ะบอกเลยครับ โอเคเราใช้ปืนกลดีกว่านะ ใช้ปืนนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปตรงเปิดคีย์การ์ด เราต้องฆ่าไดโนเสาร์ด้วยนะครับเพราะเราหิวแล้ว
More blood.
อันนี้เป็นเลือดครับนู่นไงเจ้าของนอนแอ้งแมงอยู่อะ Come on เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไม่ตามเสียงแฮะ โอเคดีเพราะตรงนี้มีอยู่2ตัวนะครับ เป็นไดโนเสาร์ภาษาอะไรทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอ้าวมีลมมีก้มหลบ รู้สึกมันจะไม่เห็นด้วยแฮะตอนยิงอ่ะไกลๆครับ <laughs> อ้ายกด reload อีกแล้วเฮ้ยแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะมันก็ยังคูณ1อยู่นี่ครับ อ๋อผมว่าต่อให้เรา reload นะครับจำนวนกระสุนมันก็ยังอยู่ในแม็กนะครับ อ๋อ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเรา reload ไปแล้วก็เราทิ้งแม็กไปเลยเนี่ย แล้วก็ถ้าในแม็กมันมีกระสุนเนี่ยนะครับผมว่ามันคงจะหายไปเลยแหละนะไอ้ เลข1ก็จะกลายเป็นเลข0ไปเลยครับอย่างนั้นก็ดีครับ ไม่งั้นเรา <laughs> คงเจ็บปวดรวดร้าว มาเช็คตรงนี้หน่อยครับถึงจะเช็คแล้วก็เหอะขอเช็คซ้ำอีกทีครับ เผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องกด E รัวๆด้วยอะเผื่อเจอ อะไรอ๋อตรงนี้ผมว่าน่าจะเข้าไปเปิดปั่นเครื่องปั่นไฟแน่นอนครับแล้วก็มากดสวิตช์เพื่อเปิดประตูบานนี้นะครับ คิดว่างั้นนะ โอเคกด E ดู ประตูเปิดแล้วครับ มีของไหม มีของไหมนี่มีเครื่องปั่นไฟ แต่แป๊บนึงหาของก่อนเหมือนจะไม่มีของนะครับ โอเคไม่มีก็เปิดเครื่องปั่นเลยครับตรงนี้หรือเปล่า
Main switch.
นี่สับสวิตช์ โอ เค
Looks like there's no power.
สับสวิตช์เลยครับ แต่ว่า ไม่มีพลังงานเอ้า ซะงั้น ตรงนี้หรือเปล่า ปั่นไฟ
Main switch. Looks like there's no power.
no power แล้วเราต้องปั่นไฟตรงไหนครับเนี่ย โอเคแป๊บนึงหิวแล้ว กินอาหารก่อนครับ โอ้โห หิวไวมากเกมนี้บอกเลย โอเคเพิ่มมาติดหนึ่งต้องล่าเนื้อเพิ่มเยอะๆแล้วนะครับเจอไดโนเสาร์นี่ไม่ต้องบูแล้ว ต้องบูล้างผลาญแล้ว เพราะว่าเราจะขาดเนื้อนะครับเนื้อเป็นสิ่ง
Nothing.
nothing เนื้อเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เอาแล้วมันปั่นไฟตรงไหนครับเนี่ยตรงนั้นหรือเปล่าตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่นะ เฮ้ยหรือว่าเราจะลองฆ่าไอ้ตัวนี้ดูครับ ถ้าเกิดฆ่ามันได้ผมว่าคงได้เนื้อบานเบอะแน่ๆ ก็แต่ปั่นไฟเอ้ยนั่นตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย มีไข่ไดโนเสาร์ครับเย้ เพิ่งเคยเจอไข่เลยเนี่ย ถึงจะดูของตัวเองก็ได้เหรอไม่ใช่ไข่อย่างนั้น นี่มีไข่ครับไข่ ได้กินไข่แล้ว ได้กินไข่ไดโนเสาร์แล้ว
A nest.
เก็บโอ เค
I can take some eggs.
โอเคครับเก็บไข่ นี่เปิดสวิตช์ไม่ได้นี่ เปิดไม่ได้ครับ แล้วสวิตช์ แล้วมันต้องหามาจากไหนครับเนี่ยประตูมันน่าจะเปิดได้นะ แล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นโรงปั่นไอ้นั่นน่ะ โรงปั่นไฟอ่ะแต่มันดันเปิดไม่ได้ซะงั้นนะครับ เอ้ยแล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่ามาดูหน่อยสิ
Diesel generator.
นี่ไง
I just need to power it up somehow.
โอ้ โห เกมนี้นะคือมันไม่บอกอะไรเลยนะครับว่าต้องไปตรงไหนต้องไปทางไหนนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีอะไรบ่งบอกว่าตรงนี้กดได้หรือว่ากดไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นก็ต้องสังเกตให้เยอะๆนะครับ นั่นไงเปิดปั่นไฟเรียบร้อยแล้วโอเคครับหลอดอาหารจะหมดแล้ว เอาเลยครับจะหิวตายแทน
It's
เสร็จแล้วเราก็ไปกด ข้างบน
Now we're talking. Now I have to find the button that
แล้วก็ต้องล่าสัตว์ด้วยครับต้องล่าสัตว์เดี๋ยวต้องรีบล่าสัตว์ นี่จะหิวแล้วโอเคโอเพนเปิดเรียบร้อย
Open sesame.
วิ่งลงไปหาหมดหลอดแล้วโอ้โหย พี่ครับ พี่ครับขอฆ่านะครับ ผมจะเอาเนื้อพี่มาแดกครับ เอ้ย เอ้ยตายตายดิเฮ้ยตายโอ้ย ฆ่าไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ได้ครับแล่เนื้อได้ปะแล่ได้โอ้เนื้อคงบานเบอะ เอ้ยเลือดลดเรื่อยๆเดี๋ยวตัวนี้น่ามีเนื้ออ๋อมีแล้ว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  แยกเนื้อกินก่อนเลือดลดเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โหเนื้อ ยิงตัวใหญ่แต่ว่าได้เนื้อมันนิดเดียวครับ เองแล่เนื้อยังไงของเองเนี่ยเนี่ยกินเพิ่มนิดเดียวเองแล้วไข่มันกินไม่ได้เหรอ โอ้ยิงกระสุนเปลืองครับเปลืองโคตรๆอย่างนี้ฆ่าตัวแรปเตอร์ธรรมดาก็ได้ละมั้งเนี่ย โอ้อะไรวะ ย่างใหม่อีกทีครับ แล้วไข่เองไม่ย่างบ้างล่ะไข่อ่ะเก็บมาทำไมครับ ลองดูดิ ก็ไม่เพิ่มนะ มีไข่แต่ว่ามันไม่เพิ่มครับ ต้องหาไดโนเสาร์ตัวใหม่ครับต้องล่าแล้ว จากที่เราเคยหนีนะครับแต่ว่าในเมื่อมีปืนที่ยิงแล้วก็เสียงเอ้ย ตรงนี้เป็นหลุมครับ มันจะเป็นรอยฝ่าเท้า ของตัวอะไรที่ใหญ่มากๆนั่นเนื้อ มานี่ อันนี้ จากที่เคยหนีไอ้แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนนี้ต้องฆ่า เสพติดเนื้อเสพติดการฟันของลุงด้วยเนี่ย แล้วมาฟันตอนแรกอยู่เนี่ยนะเอ้ยเอ้ย เจ๊เจ๊ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วแล่เนื้อแล่เนื้อรีบๆแล่เนื้อ โอ้ย เผลอ reload อีกแล้วแต่ว่าช่างเหอะมัน reload ได้นะมันจะไม่ทิ้งแม็กแล้ว เปลี่ยนปืนนะเปลี่ยนปืนยิงไอตัวใหญ่ไปหมดแม็กเลยนะครับโคตรเปลือง AK รู้สึกจะแรงกว่าแฮะปืน AK อะ รีบแล่เลยครับผมกลัวโดนตุ๋ยยังได้ยินเสียงอยู่เนี่ย โอเคได้เนื้อมาก็พอประมาณครับย่างกินเลย ผมว่าคงเพิ่มเยอะหน่อยนะ นั่งถือเนื้อไปถือปืนด้วยเพิ่มเลือดมาเยอะครับแล้วก็หลอดอาหารเพิ่มมานิดนึง เอ้ยก็ไม่นิดอ่ะก็เยอะอยู่นะครับก็ดีแล้ว ตรงนู้นไดโนเสาร์ครับต้องล่าบอกเลย ฉันหิว <laughs> ตัวนี้ต้องยิงปืนให้มันล้มก่อนครับปัง ล้มดิเฮ้ยล้ม ไม่ล้มก็อัดซ้ำเข้าไปอีกทีครับ แล่เนื้อ เก็บเนื้อตุนไว้ครับเยอะๆ ตรงนี้มันเหมือนเฝ้าอะไรไว้ครับมีไข่ แต่บอกเลยไข่นี่มัน ทำอะไรได้ครับเนี่ย คือกินแล้วคือมันกินไม่ได้ครับไข่มันย่างกินไม่ได้ โอเค ต้องหาไดโนเสาร์ให้มากกว่านี้ครับ จะต้องเอาเนื้อมันมากินครับแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะผมพยายามจะหลีกเลี่ยงมันนะครับเพราะยิงแล้วมันรู้สึกจะไม่คุ้มเอาซะเลย คือตอนแรกผมนึกว่าตัวใหญ่มันแล่ได้เยอะมากกว่านี้แล้วมันดันได้เท่ากับพวกแรปเตอร์หรือว่าตัวเล็กเลยครับ ตัวเล็กก็ได้เยอะนะ หรือว่าตัวใหญ่ก็ได้เท่ากันเลยครับเท่ากับตัวเล็กเลยนี่แน่มานี่ ตายตายดิเฮ้ย แป๊บนึงจะโดนไหมเนี่ย โอเค AK แรงอยู่นะครับ แล่เนื้อ ตรงนี้มีของไหม ยังได้ยินเสียงอยู่ครับ มีกี่ตัวไล่หมดครับไล่หมด บอกเลยหน้าที่หิวโหยนี่มันจะไม่สนอะไรครับเราเนี่ย เราจะไม่สนอะไรนะครับ อยู่ไหนได้ยังได้ยินเสียงอยู่เนี่ย เสียงจิ๊ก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 เป็นไก่อุ้ยไอตัวนี้ ไม่ค่อยกล้ายุ่งครับ ทำไมเหรอเพราะมันรู้สึกว่าจะไม่คุ้มอะดิ <laughs> คือมันมาวิ่งไล่เราเนี่ยแล้วเรายิงฆ่ามันได้เนี่ยได้เนื้อมาก็ไม่คุ้มเอานะครับ ขาดทุนย่อยยับ กระสุนหมดเป็นหลอดแน่ๆโอเค ลองวิ่งดูครับหาไข่ผมว่าไข่ต้องเก็บเอาไว้เต็มหลอดหรือเปล่าครับ มันถึงจะกินได้ เราไม่รู้นะ อันนี้ก็ปืนกลหมดแม็กแล้ว ถือปืนพกไว้ละกันครับปืนกลนี้เราจะเก็บเอาไว้ยิงจำพวกตัวใหญ่ๆที่ว่ามันมาวิ่งไล่เรานะครับส่วนปืนพกเนี่ยเอาไว้ยิงพวก raptor หรือว่าพวก คอมปี้ใช่เปล่าคอมปี้ ชื่อคอมปี้อะไร นะ อยากเจอตัวเล็กๆจังเลยครับ ตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆ เจอตัวนี้อีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวตัวนี้หนี ไม่ได้แดกอ่ะอุ้ยนี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอ้ย แป๊บหนึ่งตัวนี้เยอะตรงนี้เยอะเฮ้ยเสียงตัวเล็กๆนี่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  ต้องอย่ายิงมั่วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราหลงอ๋ออันนี้มันสัตว์กินพืชมันไม่ใช่ raptor ครับ เดี๋ยวอีเล็กกูแล่เนื้ออยู่ แป๊บหนึ่งอีจิ๋วอีจิ๋วยิง crossbow ก็ได้นี่ว่าแต่ว่าโทษทีพอดีมัน <laughs> ไม่ไหวครับมันต้องรีบๆยิงครับ reload โอเคตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งต้องแล่เนื้อครับแล่เนื้อเด็ก เอ้ย โอ้ยแป๊บหนึ่งใจเย็นลวกเพ่ ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหวิ่งไล่ตุ๋ยมาเลยครับ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อน คงไม่ตามมานะขอย่างเนื้อกินก่อนครับเอ้าย่างไม่ได้ ผมว่ามันคงไล่ล่าเราอยู่ครับต้องถอยห่างๆก่อน โอเคตรงนี้ล่ะได้แล้ว ย่างเนื้อกิน มันคงไม่ได้ไล่มาตอนย่างเนื้อใช่ไหม ไม่งั้นเราก็สวยครับสวย หลอดเลือดเพิ่มเยอะแล้วก็หลอดอาหารเพิ่มเยอะนะครับเกินครึ่งหลอดแล้ว อยู่ได้อีกสักพักเลยแหละพักใหญ่ๆครับ แต่ไข่นี่เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แฮะ มันไม่ใช่เพื่อกินครับเนี่ย เก็บเอาไว้ดูเล่นเหรอ ดูเล่นเหรอครับ นู่นนู่นไอตัวนู่น กระจิ๋วหลิวลองใช้คอสโบยิงดูครับ ตัวนี้มันเป็นสัตว์กินพืชนะครับมันจะไม่ไล่ล่าเรา คิดว่านะ โอ้ ตาย โอเคครับฆ่าตัวใหม่ได้แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึงอ้าวตัวนี้สงสัยจิบสะสมครับจิบสะสมผมยิงนัดเดียวก็ตายแล้วนั่น และเนื้อชั่ว หน้าตาโหดเหี้ยม อำมหิต ไร้จิตใจ <laughs> แร่อะไรนั่นไหลไปด้วย ในอีกตัวหนึ่งนี่ครับอีกตัวนึง ไอตัวนี้ล่านะครับเฮ้ยนี่ ปลาเก๋า ปลาเก๋ากระเป๋า ค้นไม่ได้ครับคือเองน่าจะค้นได้สักหน่อยเนอะอาจจะมีของอะไรเงี้ยเสื้อผ้าเปลี่ยนหน่อยก็ดี ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันสัตว์กินพืชนี่เดี๋ยวเอ็งกินพืชไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนมาเป็นสายเนื้อเลยเหรอฮะ ไม่ใช่มังสวิรัติแล้วเหรอฮะฮะ ไม่โดนเลยเว้ย แป๊บนึง ทำไมไม่โดน อ้าวติดต้นไม้ ต้องล่ามันนะบางอาจตัวนี้เองที่ตุยตูดเรา นึกว่าเองสัตว์กินพืชนะเนี่ยเห็นหัวเล็กๆอย่างนี้ โอ้โห แล่เนื้อ ทาแล่เองเนี่ยน่าเหี้ยมมาก ก็ยังคงบ่นนะครับ โอเค reload วิ่งต่อครับ อยากเจอทีเล็กอะเนี่ยอยากไฟกับทีเล็กเอ้ยเครื่องบิน เครื่องบินครับ ไปเช็คดูเบยนี่ไงกระเป๋า คือเอ็งเปิดสักหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ลำนี้หรือเปล่าที่ว่าเราหลุดออก มา
This is it. My plane.
My plan
But I don't see any bodies.
ครับผม
It's too far.
ครับ Survival Like Me บอกตูรอด
Get over there. Maybe there are more survivors like me.
ตูรอดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
What happened?
ไม่รู้เหมือนกันเองนั่งฟังเพลงแดนซ์อยู่ดีๆครับก็ระเบิดนะครับแล้วก็ไอเรื่องเพลงในเครื่องบินนะครับ เห็นมีคนมาบอกกันว่ามันใช่เหรอคือมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเพลงบนเครื่องบินเนี่ยนะมันจะเป็นเพลงอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่ามันมีคนร้องนะครับแต่ว่าผมกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยทำการตัดนะครับตัดปุ๊บแล้วก็ใส่เพลงใหม่เข้าไปแทนนะฮะ เพราะว่ากลัวว่าช่องจะบินเอานะครับผมจะพยายามทำให้ช่องเนี่ย ไม่บินละกันนะ <laughs> ก็พยายาม save นะครับ save ช่องเอาให้มากที่สุดนะครับ เรื่องอะไรที่ว่ามันมีเพลงเนี่ยผมก็พยายามตัดออกไป นู่นไดโนเสาร์ ตัวนี้ raptor ครับหัวใหญ่อย่างเงี้ย หัวใหญ่หัวใหญ่ยิงประมาณบนๆหน่อยนะครับอ้าวโดนด้วย มันมาแล้วมันมาแล้ว โจ โจ เดี๋ยว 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 เงยโดนหนึ่งดอก ช่างเหอะ แล่เนื้อก่อนครับตอนนี้เนื้อสำคัญ นะครับเก็บสุดเอ้ยตรงนั้นเสาครับ นี่มันจะเหมือนเรื่องลอสหรือเปล่าเนี่ย เรื่องลอสครับ
I have to get down there.
เป็นทีวีซีรีส์อะนะ หนังเก่าๆ ก็นะครับ มันคล้ายๆกันเลยครับเครื่องบินตกเหมือนกันแล้วก็มาติดเกาะเหมือนกัน แต่ว่าปริศนาเยอะกว่าใครสนใจก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะเอ้ยจะลงได้เปล่าวะเนี่ย ลงแล้วขาไม่หักนะลงแล้วไม่ตายนะครับ เดี๋ยวขอหาเส้นทางดีๆ ตรงนี้น่าจะตื้นกว่านะครับตรงนี้น่าจะลงได้ไม่บาดเจ็บนะครับ คิดว่านะ โอเค ขอดูด้านหลังครับเผื่อว่ามีกระสุนแอบอะไรเงี้ย เผื่อมีของแอบ ไม่มีครับ โอเค นู่นเสาต้องไปนะครับต้องไปดูเสาครับ โอเคตรงนี้อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกบ่อย กลัวสะดุดล้มหัวฟาดพื้นตายนี่ตายอนาถมาก อุตส่าห์รอดจากเครื่องบินตก แล้วมาตายกับหัวฟาดพื้นอ้อย อ้อยลงทีแหลกที ตรงนี้ต้องลงระวังหน่อย โอเคลงทางนี้ต่อ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทางนี้ดีกว่ามีหินอยู่ด้วยโอเค ไปต่อได้ ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มี มีไดโนเสาร์ไหมครับตอนนี้เนื้อเริ่มขาดครับ ของขาดของขาดอยากเนื้อครับ มันพูดแล้วมันฟังดูเหมือนอีกเนื้อนึงเลยเนี่ย นู่นเสาปิ้งปิ้งอยู่เอ้ยนั่นอะไรอ่ะเป็นกระท่อมหรือเปล่าครับ นั่นน่ะ เป็นกระท่อมหรือว่าหินครับ ดูไม่ค่อยออก น่าจะเป็นกล่องเหรอผมได้ยินเสียงอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้ย อุ้ยนู่นอ๋อสัตว์กินพืช เอ๊ะ เสียงครับต้องดูให้ดีๆนะมันจะมีไอตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะครับแล้วมองยาก เฮ้ยนั่นอะไรแดงๆอ่ะ ต้องมองไอตัวเล็กๆก่อนนะครับ อีตัวเล็กนี่ค่าคุ้มมากเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นท่อน้ำครับ ส่วนไอ้นี่เป็นรถบัสครับรถบัส ที่นี่ต้องเคยเป็นเมืองก่อนแน่ๆเลยครับได้ยินเสียงอยู่เนี่ยอยู่ไหนแวะจะล่าเนื้อเก็บดองเอาไว้หน่อย รู้จักไหมเนื้อไดโนเสาร์ดองอ่ะ โอเคตั้งแคมป์ save ก่อนแล้วกัน save ไปแล้วก็ย่างเนื้อกินไป นู่น คือถ้าเกิดตัวใหญ่เองฆ่าแล้วก็ได้เนื้อเยอะเนี่ย ผมก็จะฆ่ามันนะครับแต่ว่าไอ้นี่ ได้มาแบบมันไม่หลุดทุนเลยอ่ะยิงกระสุนไปเป็นแม็ก ได้เนื้อมาเท่ากับไอ้พวกเล็กๆเลยครับ ก็เลยไม่ฆ่าแล้วไอ้ เฮ้ยมันไล่กูด้วย เอ็งกินพืชไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ มันไม่ตามมาครับไอ้พวกนี้แหละน่าล่าหน่อย ตายง่ายกว่าไอ้ตัวใหญ่ซะอีก แต่ว่ามันมีเยอะแฮะ ต้องล่อมาทีละตัวครับ ขืนมาเยอะๆเดี๋ยวจะโดนแดกซะอีก เฮ้ยเฮ้ยขาสั่นเหรอใจเย็นๆ <laughs> ขาสั่นแล้วโอ้ยโอ้ยมึงเป็นคนเล่นส่วนกูคนอยู่ในเกมกูต้องกลัวสิ เองตายแล้วเกิดใหม่ได้ save ไปแล้วด้วย แต่ว่าผมก็เป็นไปได้ก็ไม่อยากตายในเกมนะครับมันจะดูกากไปเลย ต้องเล่นแล้วก็เล่นให้มันดีๆนะครับอันนี้มันสัตว์กินพืชหรือเปล่า มันวิ่งหนีครับ เอ้ยอย่าถูกหลอกครับเราเคยดูไอ้พวกหัวเล็กๆเนี่ยจิกเอาด้วยนะ จิกตูดซะด้วยซ้ำต้องยิงสูงๆนะครับกระสุนมันย้อยนะฮะนั่นต้องโดนหัวโจะ โจะ โจะโอเคตาย ไอตัวนี้มันสัตว์กินพืชนะครับแต่ว่าแม่งไล่แดกคน โอเค เราจะลอบฆ่าทีละตัวเลยนะครับอาจจะช้าหน่อยนู่นอะไรนั่น กองทัพทหารเหรอ airport หรืออุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ลูกธนูนะครับเรายิงไปเลยนะเพราะเราสามารถ craft ได้ในตอนก่อแคมป์ไฟนะครับถ้าเกิดมันเหลือน้อยเนี่ยมันจะ craft ให้นะครับ คิดว่านะ นี่โดนขาอยู่โอ้ยโดนขาอ่อนโอ้ยเจาะยาง เรียบร้อย ไม่โดนไม่โดน ต้องยิงสกัดดาวรุ่ง เอาวิ่งไปหาเพื่อน ไม่เพื่อนเป็นไรเหรอเมาแดดเหรออ่ะเมาไปอีกคนแล้วกัน เอ้ยอีกตัวดิ ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย ไม่โดนไม่โดน สูงสูงหน่อยโจะโดน โจะ วิ่งหนี โจะ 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 โดนบอลนั่น ไม่รู้แฮะ โจะไปเนี่ยโดนแน่ ตาย เหลือ20นัดก็ถือว่าคุ้มนะครับลดความเสี่ยงจากการโดนมันไล่ล่านะครับ โจะ โอเคมันน่าจะอีกไม่กี่นัดก็ตายแล้วแหละ และเนื้อสึบเสียบตูดเลยครับ หันตูดให้เสียบตูดเลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล่เนื้อสึบ แล่สึบ แล่เนื้อสึบก่อนไปต่อ save ก่อนดีกว่านะครับ save ตรงเนี้ย save เลย เอ้ยได้ยินเสียง แต่ว่าจากการที่เรา save ได้เนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะยังไม่เห็นเราครับ โอเค เลือด กระจี๊ดหนึ่งส่วนหลอดอาหารเพิ่มมาเยอะเลย โอเคครับข้างหน้าก็เป็นตึก เป็นปั๊มด้วยมั้งนั่นน่ะ ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Dinosis นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ